สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก คอนโดเดอะลิฟวินเพชรเกษม
หยุด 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 หยุดใช้ หยุดปลูก หยุดเคลื่อนย้ายท่อนพันธุ์ที่เป็นโรค จะมีโทษตามกฎหมาย
อ๋อ
ไม่ซื้อ ไม่ใช้
ไม่เคลื่อนย้ายท่อนพันธุ์มันสำปะหลังที่เป็นโรค
เยี่ยมเลยครับ หากพบเห็นมันสำปะหลังแสดงอาการเป็นโรค ให้แจ้งสำนักงานเกษตรอำเภอ หรือสำนักงานเกษตรจังหวัดใกล้บ้านทันที
กลับมาในช่วงสุดท้ายรายการคนไทยหัวใจเกษตรนะคะ ถ้าคุณผู้ชมเป็นคนที่ชอบเรื่องราวด้านการเกษตรในทุกๆเรื่องรอบด้าน วันหนึ่งอาจจะใฝ่ฝันอยากเป็นเกษตรกรนะคะ จริงๆแล้วเราเชื่อว่าองค์ความรู้ต่างๆที่สะสมเอาไว้ทุกวันเนี่ยจะเป็นประโยชน์ รายการของเรานำเสนอข่าวสารเรื่องราวที่น่าสนใจรอบด้าน ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ช่วงนี้ก็มีเรื่องน่าสนใจให้ได้ติดตามกันไปชมกันค่ะ
ค่ะ
สำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ หรือ มกอช เป็นองค์กรกลางในการกำหนดมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหาร มาตรฐานระบบคุณภาพการผลิต เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้สินค้าเกษตรของไทย ให้มีมาตรฐานในระดับสากล สามารถแข่งขันในตลาดโลก และมีความปลอดภัยต่อผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศ เมื่อมกอช กำหนดมาตรฐานขึ้นมาแล้ว จะถูกหน่วยรับรองนำไปใช้รับรองมาตรฐานให้กับเกษตรกรหรือโรงงาน การรับรองมาตรฐานจะมีการแบ่งออกให้เข้าใจกันง่ายๆอยู่สองข้อ หนึ่ง การรับรองสินค้าเกษตร เป็นการรับรองโดยหน่วยรับรองที่มีการจัดระบบองค์กรตามมาตรฐานสากล ไอ เอส โอ หนึ่งเจ็ดศูนย์หกห้า เช่น จี เอ พี Organic สอง การรับรองกระบวนการจัดการการผลิต เป็นการรับรองโดยหน่วยรับรองที่มีการจัดระบบองค์กรตามมาตรฐานสากล ไอ เอส โอ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองหนึ่ง เช่น จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี หนึ่ง การรับรองสินค้าเกษตร มักจะรับรองที่แปลงปลูกสินค้าเกษตร เช่น จี เอ พี Organic สามารถแสดงเครื่องหมายรับรองมาตรฐานกับสินค้าเกษตร จะแสดงไว้ที่สิ่งบรรจุ หีบห่อ สิ่งหุ้มห่อ สิ่งผูกมัด ป้ายของสินค้า สถานประกอบการ หรือเอกสารโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้อีกด้วย สอง การรับรองกระบวนการจัดการการผลิต เช่น จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี หรือโรงงานผลิตสินค้าเกษตร จะรับรองมาตรฐานดังต่อไปนี้ มาตรฐานหลักเกณฑ์การปฏิบัติ หลักการทั่วไปเกี่ยวกับสุขลักษณะอาหาร หรือ มกส เก้าศูนย์สองสาม ขีดสองห้าห้าศูนย์ มาตรฐานเกี่ยวกับการปฏิบัติที่ดีสำหรับกระบวนการผลิต หรือมาตรฐานเกี่ยวกับหลักปฏิบัติสำหรับกระบวนการผลิต หรือ จี เอ็ม พี หลักปฏิบัติสำหรับกระบวนการรมผลไม้สดด้วยก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ หรือ จี เอฟ พี มาตรฐานระบบการวิเคราะห์อันตรายและจุดวิกฤตที่ต้องควบคุมและแนวทางในการนำไปใช้ หรือ เอช เอ ซี ซี พี ซึ่งตามข้อกำหนดสากลไม่อนุญาตให้แสดงเครื่องหมายรับรองมาตรฐาน จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี กับสินค้าเกษตร แต่สามารถใช้กับสถานประกอบการ เอกสารกำกับสินค้า หรือโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ ทั้งนี้การแสดงเครื่องหมาย จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี ณ สถานประกอบการเช่น หน้าโรงงานผลิตสินค้าเกษตร หน้าประตูทางเข้าโรงงานผลิตสินค้าเกษตร ไม่ทำให้เครื่องหมายเสียหายได้ง่าย และมีการแสดงไว้ให้เห็นได้ง่ายและชัดเจน โรงงานผลิตสินค้าเกษตรที่ได้รับการรับรองมาตรฐานกระบวนการจัดการการผลิต สามารถแสดงเครื่องหมายรับรองไว้ที่โรงงานได้ แต่ไม่สามารถแสดงเครื่องหมายรับรองมาตรฐาน จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี ไว้ที่สินค้าเกษตรโดยตรง แต่สามารถเข้าร่วมโครงการ คิว อาร์ Trade on Cloud ของสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ หรือ มกอช ได้ ระบบตามสอบสินค้าเกษตรสำหรับผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดเล็ก หรือที่เรียกว่า คิว อาร์ Trace สามารถรองรับสินค้าในกลุ่มพืช ผัก ผลไม้ ข้าว อาหาร และผลิตภัณฑ์แปรรูป สำหรับผู้ประกอบการได้แก่ โรงคัดบรรจุ จุดกระจายสินค้า ห้างสรรพสินค้า และร้านอาหาร ส่งผลให้เกิดการเชื่อมโยงข้อมูลตามสอบได้ตลอดห่วงโซ่การผลิตและมีการนำ คิว อาร์ Code มาใช้เป็นเครื่องมือที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้บริโภค ในเรื่องของข้อมูลสินค้าไม่ว่าจะเป็นชื่อผลิตภัณฑ์ โรงที่คัดบรรจุ สถานที่ปลูกสินค้า รวมไปถึงมาตรฐานที่ได้รับการรับรอง และคุณสมบัติอื่นๆของสินค้าอีกมากมาย ก็เพื่อสร้างความมั่นใจในการเลือกซื้อของผู้บริโภคมากยิ่งขึ้น
ต้องบอกว่าทำการเกษตรในยุคปัจจุบันแบบนี้นะคะข้อมูลข่าวสารองค์ความรู้ใหม่ๆเป็นสิ่งจำเป็นมากๆนะคะในการพัฒนาตัวเองเพื่อให้ก้าวไปสู่เกษตรกรมืออาชีพได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก่อนปิดท้ายรายการวันนี้ย้ำเตือนกันเช่นเคยนะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกมันสำปะหลังกับโรคใบด่างมันสำปะหลังนะคะ ซึ่งโรคนี้เนี่ยเกิดจากเชื้อไวรัสนะคะสาเหตุสำคัญสำคัญเลยมาจากการใช้ท่อนพันธุ์ที่เป็นโรคค่ะ ดังนั้นเนี่ยย้ำเตือนนะคะ ทุกคนต้องร่วมมือกันในการหยุดโรคใบด่างมันสำปะหลัง ด้วยการไม่ซื้อไม่ขายท่อนพันธุ์ที่เป็นโรค รวมถึงไม่ใช้ท่อนพันธุ์ที่เป็นโรคปลูกซ้ำหรือไม่เคลื่อนย้ายท่อนพันธุ์ที่เป็นโรครับผิดชอบร่วมกัน โรคใบด่างมันสำปะหลังเรากำจัดมันได้แน่นอนค่ะ หากพบการระบาดของโรคใบด่างมันสำปะหลังนะคะ รีบแจ้งเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอใกล้บ้านท่านค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือรายการคนไทยหัวใจเกษตร ติดตามรับชมได้นะคะ ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา หกโมงเช้าทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี กดหมายเลข สามสิบ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะพบกับมวยพร้อมด้วยทีมงาน Farm Channel ทุกคนลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดังนั้นในเรื่องของ คณะ ในเรื่องของสถาบันลำไยก็เป็นหนึ่งในศูนย์แห่งความเป็นเลิศนะครับแล้วก็ภายในเดือนสิงหาคมนี้ก็จะคัดเลือกและประกาศแต่งตั้ง ศูนย์แห่งความเป็นเลิศในรูปแบบของ ลำไยอะคาเดมี่สถาบันลำไยนะครับ ก็ขอเรียนให้ทราบ ส่วนตัวเลขล่าสุดนะครับขออัปเดตนิดหนึ่งว่า ถึง ถึงวันนี้เนี่ย เดี๋ยวขอปรับปรุงตัวเลขตัวเลขข้อมูลเรื่องจำนวนชาวสวนลำไยนิดหน่อย เพราะว่าในในฟุตบอร์ดก็มาอัปเดตนะครับ จะมีในส่วนของ ผลการสำรวจข้อมูลเกษตรกรผู้ปลูกลำไยทั้งหมดนะครับที่ขึ้นทะเบียนไว้ แล้วก็มีการอัปเดตล่าสุดถึงถึงการประชุมฟุตบอร์ดเนี่ย จำนวนของ ขนาดพื้นที่ครับขนาดพื้นที่ที่ปลูกลำไย ที่น้อยกว่าหรือเท่ากับห้าไร่เนี่ยมีถึง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คิดเป็น หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ครัวเรือนนะครับ ที่มากกว่าห้าไร่ถึงสิบไร่ แล้วก็มากกว่าสิบไร่ถึงสิบห้าไร่ แล้วก็มากกว่า ยี่สิบถึงยี่สิบห้าไร่เนี่ย ทั้งหมดเนี่ยคือกลุ่มที่จะได้รับเพราะว่ากำหนดหลักเกณฑ์ไว้ว่าจะไม่เกินรายละยี่สิบห้าไร่นะครับ แล้วก็ครอบคลุมทั้งชาวสวนลำไยในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและในภาคอื่นๆนะครับ